สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊ภรสอนเย็บหมวกนะคะ เราก็จะมา เล่าเรื่อง การทำหมวกนะคะ ค่ะ นี่เลย หมวกนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ถ้าอยากจะเรียนทำหมวกก็สามารถเข้ามาทักทาย หาเจ๊ภรได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ มา test test นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ใครอยากเรียนทำหมวกก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะคะ แล้วก็มา หมวกสวยๆนะคะวันนี้เป็นหมวกทรงทิวลิปเด็กอย่างนี้เลยนะคะแบบนี้ นี่ค่ะ เสียงดังชัดเจนนะคะ